อ่าก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เกษตรกร สู่ขู่สู่คนพี่น้อง ก็เหมือนเดิมพี่น้องคลิปนี้ก็ได้ <laughs> มาบ่นสู่กันฟังเล่าสู่กันฟังคือเก่า เออสำหรับไอ้ เกษตรกรเฮาเนาะ เออก็นี่แหละพี่น้องบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเออเดือนมกราจะเข้ากุมภา ก็แห้งแล้งแบบนี้แหละพี่น้อง เออ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย มัน หาความเขียวชอุ่มช่วงนี้ก็ก็อาจจะเป็นเรื่องยากอยู่นะเนาะ เออ ก็ไม่มีอะไรมากมายพี่น้องคลิปนี้ มาพูดถึงไอ้เรื่องไอ้ การเผานี่แหละพี่น้องเออเพราะว่า <laughs> หลายคลิปแหละ ที่ผมลงไปช่วงนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องการเผาเนาะก็มาฝากมาเตือนกันสำหรับ เอฟ ซี เกษตรกร เออว่า คือตอนนี้เขารณรงค์บ่ให้เผา เออเฮาก็อย่าไปเผา เออก็ คือที่ผมบอกไปที่ผม ชี้แจงในคลิปไปก็ หลายคนก็ อาจจะยังบ่เข้าใจพี่น้องอาจจะยังไม่เข้าใจ เออก็คลิปนี้ก็มาย้ำอีกทีนึงว่า คือผมบ่ได้สนับสนุนให้เผาพี่น้องเออผมไม่ได้สนับสนุนให้เผา เออแต่ที่ผมมาบอกก็คือผมมามาบอกเหตุผลพี่น้องมาบอกเหตุผลว่าที่เขาเผาเนี่ยเขาเผาเพราะอะไรเขามีเหตุผลอีหยังเออจะชี้แจงอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเออเพราะว่าก็หลายคนไม่เข้าใจเนาะ เออ ก็คือว่าแหละคือเผา เผานี่มันสร้างมลพิษสร้างมลภาวะเออผมก็บ่ได้บ่ได้สนับสนุนให้เผาดอกเออแต่ก็คือว่านี่แหละคือ ชาวไร่ชาวนาหรือว่าชาวเกษตรกรเนี่ยเขาเขาก็มีเหตุผลพี่น้องเออเขาก็มีเหตุผลเออก็ หลายคนก็แสดงความคิดเห็นมาว่าอย่างสมมุติเอ้ไม่ให้เผากะ ไอ้ผมก็บอกไว้ว่าถ้าไม่ให้เผานี่ มันไถไม่ได้เออเพราะว่าอย่างเพราะว่าฟางมันหลายเออคือจังปลูกใหม่ก็คือกัน ถ้าไม่ให้เผากะ มันเขาก็ใส่ปุ๋ยบ่ได้เออมันมันมันยากแม่นบ่ล่ะเออแต่หลายคนก็คอมเมนต์มาก็บอกว่าให้ใช้ใช้เครื่องจักรเออใช้เครื่องสับใบอ้อยบ้างเออให้ใช้ผาน ผานสามบ้างเออมาไถบ้างเออมาไถกบบ้างคือจังไอ้ ฟางแบบเนี้ยเป็นฟางหนาๆแบบเนี้ยเออก็ คือจังที่ผมลงคลิปไปเมื่อวานก็มี เอฟ ซี มาคอมเมนต์บอกว่าเออมันไถได้อยู่ไถโลดเออมันไถกบไปเออมันมันจะได้ไม่สร้างมลพิษสร้างมลภาวะ เออมันดีกว่าเผาเพิ่นว่า เออคือคือถ้าถ้าเราไม่เผาได้นี่มันจะเป็นเรื่องดีพี่น้องมันจะเป็นเรื่องดีเออเพราะว่ามันถ้าเราไม่เผานี่มันก็คือมันมันจะเป็นเหมือนการเป็นเป็นการเติมไอ้ อินทรีย์วัตถุลงไปในดินแม่นบ่แต่ทีนี้พี่น้อง ถ้าเราไม่เผานี่ หรือว่าเราไถกลบนี่ หรือว่าเฮาเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่ หรือว่าเราอัดฟาง หรือว่าโกยฟางอิหยังออกก็แล้วแต่ มันคือต้นทุนไงพี่น้อง เออ สุดท้ายแล้วมันวนมาที่ต้นทุนเหมือนเดิมพี่น้อง เออ <laughs> เพราะฉะนั้นนี่ ชาวนาหรือว่าชาวเกษตรกรเขามันก็ไม่มีทางเลือกอะเนาะ เออ เพราะว่าหยัง เพราะว่าต้นทุนมันสูง เออ แต่ผลผลิตมันต่ำ เออ ราคาขายผลผลิตมันต่ำ เออ คือมันยังไงล่ะ คือมัน มัน มันย้อนแย้งไงพี่น้อง มันย้อนแย้ง เออ ถามว่าทำนาหรือว่าทำไร่แบบไม่เผาได้ไหม ได้พี่น้อง ทำได้หมดนั่นแหละ เออ มันเฮ็ดได้หมดนั่นแหละพี่น้อง แต่มันติดในเรื่องของต้นทุนไงพี่น้อง เออ มันติดในเรื่องของต้นทุน เออ ผมก็เคยบอก ผมก็เคยพูดมาหลายคลิปไปแล้วว่า เกษตรกรเราเนี่ย เฮ็ดเกษตรนี่สำคัญมันต้องมีต้นทุน เออ แต่ก็มีหลายคนเหมือนกันมาแย้งว่า ไม่ต้องมีทุนก็ได้ ใช้แรงเอา <laughs> เห็นบ่ บางสิ่งบางอย่างนะมันใช้แรงเนี่ยมันเหนื่อยเด้พี่น้อง เออ มันไม่คุ้มแก่การที่เราจะทำไง เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกษตรกรก็เลยทำยังไงล่ะให้ลดต้นทุน ก็ทั่วไปนี่แหละพี่น้อง เออ ก็คือการเผาแม่นบ่ แต่ทีนี้พอเผาปุ๊บมันก็ไปสร้างมลพิษสร้างมลภาวะ เออ ก็เลยทางภาครัฐทางเกษตรกรก็เลยมารณรงค์ช่วยกันไม่ให้เผา พอช่วยกันไม่ให้เผาเนี่ยเฮ็ดแนวใด ก็โดยการไถกลบหรือว่าซื้อ ซื้อน้ำหมักซื้ออิหยังมาฉีดหรือว่าใช้เครื่องสับเครื่องปั่นอิหยังก็แล้วแต่ เออ มันก็คือต้นทุนนี่แหละพี่น้อง เออ มันจะหมุนวนอยู่อย่างเงี้ย เออ ทำได้แต่ต้องใช้ต้นทุนสูง แต่ราคาขายกลับได้ราคาถูกบัดนี้ มัน มันย้อนแย้งไงพี่น้อง เออ ทำลงทุนสูง แต่เวลาขายเนี่ยขายได้ราคาถูก มันก็เลยย้อนแย้ง พอมันย้อนแย้งปั๊บนี่ คนมันก็เลยบ่ดึงดูด เออ คือจังเหมือนกันกับการตัดอ้อยสด ตัดอ้อยสดกับตัดอ้อยเผาเนี่ย ตัดอ้อยสดกับตัดอ้อยเผาเนี่ยราคามันไม่ ไม่ค่อยต่างกัน มันต่างกันนิดหน่อยพี่น้อง เออ มันต่างกันนิดหน่อยเองอ่ะ เออ มันเกินกันนิดหน่อยแล้วทีนี้คำว่าเกินกันนิดหน่อยนี่ แต่ความง่ายหรือว่าต้นทุนนี่ มันต่างกันเยอะพี่น้อง เออ คือจังอ้อยเผาเนี่ย ต้นทุนมันต่ำกว่าตัดอ้อยสดเยอะเลยเด้ เออ มันแต่ว่าราคาขายจริงๆนี่ อ้อยเผา เออ กับอ้อยสด มันราคามัน มันต่างกันนิดหน่อย ต่างกันร้อยสองร้อยแบบนี้ มันเลยไม่ดึงดูดพี่น้อง มันเลยทำให้เกษตรกรนี่ แนวใดล่ะ เลือกที่จะเผาซะมากกว่า มันเป็นจั่งซั้นพี่น้อง เออ คือเนื่องด้วยอะไรเลย เนื่องด้วยต้นทุน เออ บางคนก็บอกว่าเกษตรกรน่ะมีแต่ข้ออ้าง <laughs> อ้างนู่นอ้างนั่นอ้างนี่ มันยังไงล่ะ คือที่เขาอ้างมาก็เพราะว่าเขามีต้นทุนนั่นแหละพี่น้อง เออ แม่นบ่ คืออะไรก็ตามที่ที่คนเราเนี่ย ถ้าทำแล้วเนี่ย ถ้าถ้ามันถ้ามันได้กำไรเยอะเนี่ย เขาก็ยอมพี่น้อง อืม แต่ทีเนี้ย อย่างสมมุติว่าทำข้าวหรือไม่ก็ทำอ้อยเนี่ย ลงทุนสูงแต่ว่าราคาต่อตันน่ะ ราคาต่อกิโลที่ขายออกมานี่ มันน้อยพี่น้อง พอมันน้อยนี่มันก็เลยเฮ็ดให้เกษตรกรนี่ ก็ต้องลดต้นทุน เออ มันก็เลยหมุนวนอยู่อย่างงี้พี่น้อง มันก็เลยกลายเป็นวัฏจักรพี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นก็ แนวใดล่ะ คือมันก็มันเหมือนว่าภาครัฐเนี่ยมามากดดันเกษตรกรพี่น้อง กดดันเกษตรกร เออ คือเหมือนว่าผลักภาระมาที่เกษตรกร เออ เกษตรกรทำยังไงก็ได้โดยไม่ต้องเผาเนี่ยทำเกษตรยังไงก็ได้โดยไม่ต้องเผา แต่ไม่ได้ไม่ได้ส่งเสริมไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้ไม่ได้ส่งเสริมหรือว่าไม่ได้ไม่ได้ลดต้นทุนให้เกษตรกรเลยอ่ามันก็เลยทำให้เกษตรกรปัจจุบันนี้ก็ยังเห็นการเผาอยู่พี่น้อง เออ มันมันติดเรื่องต้นทุนนี่แหละพี่น้อง เออ ถามว่าเราจะลงทุนซื้อผานสับหรือว่าซื้อเครื่องสับฟางเออหรือว่าคือซื้อเครื่องสับใบอ้อยนี่ มันทำได้ไหม มันเฮ็ดได้พี่น้อง แต่มันลงทุนสูงไง เออ <laughs> พอลงทุนสูงอ่ะ แต่ว่าเวลาขายนี่มันขายได้ราคาต่ำเนี่ย แล้วพี่น้องคิดว่าจะมีใครลงทุนไหมล่ะ นี่แหละ มันจึงเป็นเหตุผลพี่น้อง เออ มันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมปัจจุบันเนี้ยทั้งๆที่เขาห้ามเผาอ่ะทำไมมันยังเผาอยู่ ก็เพราะเรื่องต้นทุนนี่แหละพี่น้อง เออ เรื่องต้นทุน เออ แล้วอีกอย่างนี่มัน คือว่าล่ะ คือมันเกษตรกรในปัจจุบันนี้ก็มันมันอะไรละ มันเรื่องด้วยไอ้ไอ้เขาเรียกว่าอะไรไงนะ พื้นที่เนาะ เออ พื้นที่ พื้นที่มันบ่คือกันพี่น้อง เออ พื้นที่แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ วิถีชีวิตมันก็บ่คือกัน เออ ถ้าเราจะไปเผาในเมืองมันก็ไม่ใช่แม่นบ่ล่ะ เออ แต่บ้านนอกเฮาก็คือแบบนี้แหละพี่น้อง เออ โอเคพี่น้องเล่าสู่กันฟังไม่มีสาระอะไรมากมาย เออ ประมาณนี้แหละ ซ้ำนี่แหละ